โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่กับผม uke-uke กับพี่สตีฟพี่อเล็กพี่อเล็ก
เกี้ยวขันเอ
พี่อเล็กธีรเดชค่ะ
ง เดี๋ยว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 เกี้ยวขันเองค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
โหนึกว่าพี่อเล็กธีรเดชอะ
เย่ เย่เย่ เย่เย่ใครคืออเล็กธีรเดช
เอ้าไม่รู้จักเหรอ
ไม่
ก็คนที่ดูในเฟซเมนเลยนั่นน่ะคนที่ตาตีเตีย
เขาคือใครอะ อเล็ก ไม่มีคนชื่ออเล็กเล่นนะเธอ
มีคนที่ตาตีเตีย
นั่นมันเจมส์นั่นมันชื่อเอ้ยนั่นมันชื่อเจเจ
อะไรเหรอ
อเล็กที่ไหนวะเขาชื่อเจเจ วายหน้าแตกหน้าแตก
โอเคฮะวันนี้เราอยู่กันใน
ว้าย แตกหน้าแตก
map หาปุ่มนั่นเองนะฮะอันนี้เป็น
ใช่แล้วค่ะปุ่มพรรษา
คนสร้าง map
ได้แล้วคนสร้าง map ซึ่งบอกไว้เลยนะคะ
Open Chest
map นี้นะคะ เป็น map ของคนไทยสร้างนั่นเองนะทุกคนโอ้ซูฮกซูฮกขอบคุณมากๆเลยค่ะนี่ชื่อ
เธอ
map ว่า The Sea ฮะ
เราได้นี่มาในกล่องเนี้ย
อ๋อ อันนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ อันนั้นมันเขียนว่าอะไร
ให้ไปวางบนบล็อกทอง
อ๋อ คือเหมือนว่าถ้าเกิดเราหาไม่เจอให้เอาเนี้ยเป็นตัวช่วยถูกไหม เป็นคีย์ลัด
ไม่รู้
น่าจะใช่แหละ เอ้า ก็เธอถือไปแล้วว่าเธอเก็บไว้นะ
อ๋อสคริปต์ใช่ใช่
เออ เอ้า เธอนี่งงอะไรวะนี่มาอ่านกฎก่อนดีกว่า
ฮะใต้แล้วของตกทำไมอ่ะ
มาอ่านกฎก่อนดีกว่าหืม
ไม่มีอะไร
อุ้ยนี่ไงกฎมาแล้ว
ไหนวะ
เล่นในโหมดผจญภัย ห้ามทำลายบล็อก ห้ามโกง
อ๋อ
เล่นใน 1.12.2 นี่อุ้ยแบบคนไทยครั้งแรก
โหมดผจญภัย
อัน นี้น่าใช่
Adventure Mode อะสิ
ใช่ใช่ เราต้องปรับเป็น game mode 2 พร้อมนะค่ะ พร้อมนะค่ะ ไปได้ค่ะ
สตาร์โตปับ
อู้
Welcome to map the Seed
The Sea
Find the button
อุ้ยตกใจ
อุ้ย
<laughs> ตกใจ ตกใจอุ้ยด่านแรกค่ะปลา
Forest อันนี้ก็คือหาปุ่มใช่ไหม
ใช่แล้วนี่ก็คือหาปุ่มธรรมดาเลยค่ะ
และไหนบล็อกทอง เฮ้ยอันนี้อะไรอะเธอ
คงน่าจะมีซ่อนไว้ละมั้งบล็อกทองอ่ะสำหรับแบบด่านที่หาไม่ได้จริงๆอ่ะ
หิ่งห้อย
ไหน เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> นี่มันลูกกันนี่
<laughs>
ต้นโคโค่เนี่ย <laughs> มันหิ่งห้อยตรงไหนแล้ว
นี่ไงเนี่ยหิ่งห้อย
มันเป็นลูกโคโค่ที่มันยังไม่โตโอ้โหหนุ่มที่ไหนทักแชทมาเนี่ย ดิ้งดังดิ้งดัง เราว่ามันต้องมีอะไรอยู่ข้างบนแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะ
นี่ ก็คือไม่ได้แค่นี้หรือเปล่า ข้างบนนี้มันน่าสนใจอ่ะ มันทำเหมือนให้ขึ้นได้อีกอ่ะ
มันติดหัวมันมีบล็อกกันไว้อ่ะเห็นไหมเห็นไหมเธอเห็นไอ้นี่ไหมล่ะเธอเห็นเถาวัลย์มันหงายขึ้นมาไหม
ขอลอง อ๋อ ใช่ใช่แสดงว่าเขาเอ้ยเขาไม่ให้เราขึ้นแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเขาเห็นบล็อก command ตรงนั้น ข้างบนนั่นแหละพี่ อ๋อ
แล้วมันจะขึ้นไปยังไง
มาอีกฝั่งนึง อีกฝั่งนึง อีกฝั่งนึง นี่นี่มานี่เรื่อยๆ เอ้าไปไม่ได้ <laughs> ไปไม่ได้
เห็นไหม
แต่บล็อก command มันอยู่ตรงเนี้ยเราไปไงอ่ะ อ๋อ ค่อยๆ เฮ้ย นี่ไง มาได้ มาได้ เฮ้ยแต่ก็เดินขึ้นไป
ไหนไหนไหน
อ้าว ตก
นำดิอ้าวเห็นไหมขึ้นไม่ได้
ฝั่งนั้นแหละ ฝั่งนั้นแหละ แต่คือบล็อก command มันอยู่ตรงนั้นน่ะ นี่ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน
ให้พี่ขวัญเขาปีนต้นไม้ไป
อันนี้ไงปุ่ม
ไหน
ทำไมเรามองไม่เห็นขึ้นมา
ไหน
ขึ้นมา ขึ้นมาก่อนสิ
อ๋อ
โอ้โหมัวแต่มองข้างบนนะปุ่มมันก็อยู่ตรงเนี้ยโอ้โหไปค่ะกดปิ้ว
เอ้ยลองเทก่อนดิเฟก
ไปเลยอ่ะ เขาบอกว่าเป็นปุ่มปลอม <laughs> หลอกกันทำไม เราต้องไปทางไหนอ่ะวันนี้ก็เป็นปุ่มแล้วอ่ะหรือว่าต้องขึ้นทางนี้จริงๆอ่ะแล้วมันต้องมีทางขึ้นดินี่มันขึ้นไม่ได้อ่ะเนี่ยมันติดหัวทุกคนเว้ยเดี๋ยวผลักเขาเดี๋ยวเขาตกอ้า
<laughs> เก่งกะ
โอเคใจร้ายว่ะ หาที่อื่นก็ได้โคตรแย่ทุกคนดูดิอ๋อนี่ไงนี่ไงเธอถ้าเกิดอยาก
<laughs>
skip ก็เอาได้มาวางแต่เขาว่ามันด่านแรกเราอย่าเพิ่ง skip เลยดีกว่านะ
แต่เขามีให้หลายอันนะมีครบแหละ
มีแค่7ไม่ใช่เหรอ ด่านนี้มีทั้งหมด15ด่านนะ
อ่ะเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ไม่รู้อ่ะในนี้ไม่รู้เฮ้ยปุ่มอยู่ในนี้แน่เลย
มันดีที่ไม่รู้เอ้ย
นี่ไงเย้
เออว่า
เย้เย้เคลียร์แล้วโอ้โหพี่ขวัญนี่สุดยอดไปเลยอู้
เออ มันว้ามาให้เองเลยเหรอ
มาเลเวล2เพราะว่าแบบปกติคือเราจะกดปุ๊บแล้วมันมาปั๊บเลยใช่ปะแต่อันนี้แบบเดี๋ยว
ฮะ เจอแล้ว
<laughs> ไม่ใช่อันนี้มันที่ skip ไม่ใช่แล้วเย้เขาชอบระบบจังเลยอ่ะสร้างเก่งมากเลยอ่ะ
เธอไม่มีรอยเลือดด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดคนสร้าง map เห็นพี่ขวัญแคนนะสามารถพิมพ์มาหาพี่ขวัญได้นะทุกคน <laughs> เดี๋ยวพี่จะให้สร้างต่อ <laughs> เดี๋ยวพี่จะให้น้องสร้างต่อ
แต่เดี๋ยวจะมีเด็กแอบอ้างเชื่อเหรอ แบบโอเคเคเอ็น
<laughs> เออหาปุ่ม UKKN อะไรงี้ใช่ อย่าลืมนะคะถ้าน้องเห็นพี่แคนน้องก็อย่าลืมทักมาหาพี่นะเดี๋ยวพี่จะให้เครดิตไว้แล้วน้องนะ
เฮ้อ เชื่อเราว่ามันจะมี เด็กแอบอ้าง
อ๋อแอบอ้างว่าหนูเป็นคนสร้างเองแหละพี่อย่างเงี้ย
ใช่เอ๊ะ เจอแล้ว
อุ้ยชมอะ เราว่าไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ปุ่มป้อม
ไรหวะ น้องทำอย่างนี้กับพี่ไม่ได้นะครับเขาอาจจะไม่ใช่น้องก็ได้นะสร้างเก่งเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอยากรู้อายุเหมือนกันว่าอายุเท่าไหร่
เฮ้ย เจอ
ไหน
อะไรไม่รู้หลอกเล่น
โอ้โหโอเคอะชอบโมเมไม่เจออะไรก็บอกเจอตลอดอะเนี่ยมันดูเหมือนมีอะไรข้างหลังนะแต่เหมือนไม่มีแล้วอ๋อให้ติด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 ใย
ติดใจรัก
ใยรักของเราใช่ไหมล่ะ
ของคนอื่นเฮ้ยทำไมข้างหลังมันเหมือนมีอะไร
นายทำอย่างนี้เราไม่ได้นะนายอะใช่มันมีอะไรเหมือนมีอะไรหมดเลยเพราะว่ามันเป็นบล็อกแบบนี้ไงมันก็เลยดูเหมือนมีอะไรไว้ยเธอโอ้ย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 ปุ่มอยู่ไหน
เราจะมอบหน้าที่ชั้นนี้ให้เป็นของเธอนะ
โอ้ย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 ไม่เอาฉันดูแล้วฉันว่าไม่มีฉันว่าอยู่ข้างนอกเขาสร้างเก่งจังเลยอ่ะ
เขาสร้างเก่งหรือเราโง่
ฉันว่าเดี๋ยวฉันจะออกไปดูข้างนอกก่อนนะเฮ้ยหาไม่เจออ่ะปะ
อุ้ยเอาเลยจุ้ยเอาอุ้ยเอาเลยจุ้ย
เรา เราว่าเรา skip เลยดีกว่านะพี่เราหาไม่เจอจริงๆอ่ะอยู่ไหนอ่ะพี่ skip เลย
อยู่ในปาร์ตี้แล้วดังกับไฟอะ
ปะ อย่างร้อนดังกับไฟเยอะอีกไปเลยฉันจะ skip แล้วฉันหาไม่เจอ
ขวัญสวยเซ็กซี่ฮอตดังกับไฟ
มา เพียวมาเพียวมาเพียวมาให้เขา
ไม่ให้ดอก
เอามาให้เขาเอาแบ่งกันคนละครึ่งมีตั้ง7อ่ะแบ่งครึ่งหนึ่งเด็
ไม่ให้ดอกไม่ให้ดอกฉันรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้
แบ่งมา รู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยตรงเนี้ย
ลงไปสิเกะกะ
โอ้ ย
หล่อนน่ะ
<chuckles>
หมั่นไส้ไอ้แน่
เออผ่านแล้ว
ทุกคนโทษพี่ขวัญนะพี่ขวัญเขายอมแพ้นะฮะพี่ไม่ได้โกงนะพี่ไม่ได้โกงนะ
<chuckles> ก็ไม่ได้โกงแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเราหาไม่เจอจริงๆมันก็ skip ได้ไงโดก็เราหาไม่เจอจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นด่านนี้พี่จะหาให้เจอ
เพราะฉะนั้นด่านนี้เรากด skip ไปเลยดีกว่าอี
เดี๋ยว <chuckles> ด่านนี้ก็ต้องหาให้เจอดิ
โอ้โหแล้วมันเป็นด่านหินนะ
ก็ไม่ยากเกินความสามารถของเราป่ะพี่ ฮะ
อันเมื่อกี้ยังยากเลย
เธอยังหาไม่ได้เลยนะโอ้โหเราคิดว่าจะมีแต่ข้างบนมีข้างล่างด้วยเหรอโอ้ my gosh
โอ้พระสงฆ์เนี่ยเดี๋ยวถ้าหาเจอแม่งเป็นปุ่มหล่ออีกเชื่อดิ
ลองดูลองดูข้างบนนี้ไม่น่ามีค่ะน่าจะอยู่ข้างล่างน่าจะอยู่ข้างล่าง
น้องๆถ้าพี่ตาบอดมองีไม่เห็นก็ขอโทษด้วย
ม โอ๊ย
พี่เป็นไร
โอ๊ย <chuckles> พี่จะเข้าไปดูว่าเขาแบบมีแบบหลอกเหมือนไอ้นั่นหรือเปล่าฝรั่งทำอะไรอย่างงี้อยู่ใต้ลาวาอุ้ยยากเหมือนกันนะเนี่ยไหนอะหาปุ่มไม่เจอเลยอะอะไรเนี่ยตั้งแต่เราไปพักผ่อนมานี่สายตาเราไม่ดีขึ้นเลยเหรอ <chuckles>
ยากไปไหมเคเอ็นฮะด่านนี้มันยากเกินไปไหม
แต่จะไปรู้ไหมล่ะ โธ่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เขาว่ามันอยู่ข้างบนเนี่ยแหละ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยแล้วจะตีเขาลงมาทำไมเนี่ย โด
<laughs>
เนี่ยปุ่ม อ้าว
อ่ะ อ่ะ
เงียบแสดงว่าไม่ใช่ เงียบแสดงว่าไม่ช็อต มีไหม
เอ้ย
เอ้ยเอาปุ่มปลอมอีกโอ้โหปุ่มจริงมันอยู่ไหนอะมีอีกไหมมีอีกไหม ปุ่มนี้ก็ไม่ใช่
เฮ้ย
เอ้ย
เอ้ย
เยี่ ยม
เอ้ยเล่นแค่7ด่านไหม้
เย
ยากเกิน
ได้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  <chuckles> อุ๊ยอันนี้ด่านไลบรารีห้องจมุดแบบใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เชิญเรา
น้องนี่ขยันสร้างมากเลยอะ
มีวิธีการไปแบบรวดเร็ว The Flash
ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เราเก็บไว้ใช้ด้านหลังๆบ้างไหม <chuckles>
แหม ทำเป็นพูด
เอาก็เดี๋ยวเราหาก่อนถ้าเราหาไม่เจอเราค่อยใช้
เอาอย่าเฮ้ย
มีใต้บันไดด้วย
เฮ้ยไม่มีอะไรอ่ะ
พยายามเดินชนป้ายเผื่อว่ามันจะทะลุเข้าไปได้
ไม่มีอะไรหลอกกู
มีห้องลงห้องลับ I'm so sorry ไม่ได้ตั้งใจ
อะไรเหรอ
ครับไปกดโดนและคิดว่ามันน่าจะเป็นห้องลับ
แล้ว
ให้เราขึ้นไปมันมีปุ่ม ก็คิดว่าน่าจะใช่หรือเปล่ากดดู
แล้ว I'm sorry อะไรอ่ะ
ก็มันตอนแรกมันมีป้ายอยู่เข้าใจไหม
อ๋อ
แล้วอยู่เขาก็ไปเผลอทุบมันมั้งแล้วป้ายมันก็หลุดแล้วก็เจอโอ๊ย <chuckles> โอเค ให้เขากดได้ไหมเนี่ย <chuckles> ผ่านแล้วเย้
เธอกดไม่โดนอ่ะ
วู้ด่าน5แล้วสนุก
เธอโกงอ่ะ
เขาไม่ได้ขี้โกงอันนี้ขอโทษจริงๆหรือว่ามันชนได้อันนี้พี่ไม่รู้นะแผ่นป้ายติดมาที่มือเลยเนี่ยโอ๊ยเผาทิ้งก่อนทำลายหลักฐาน <laughs> ไม่มีแล้วไม่มีอะไรสาวถึงเคนเคซี่ได้ละ
เธอมานี่มานี่
อะไรเหรอ
เธอไปยืนอยู่ตรงนู้นนะยืนอยู่ข้างหน้ายืนข้างหน้านี่ดิอย่างนี้สวัสดี
ไหนอะ
KNKC
เฮ้ยหวัดดีโอลาฟฉันคือเอลซ่า
เรา snowman โอราฟสุดหล่อ
ฉันเอลซ่าเองหวัดดีโอลาฟ
ฉันมีอะไรจะบอกเธอแหละ
อะไรเหรอ
ฉันจะบอกว่า เธออุบาทที่สุดในโลกเลยไงล่ะ
อะไร อะไรจะพูดอย่างนี้ได้ไงฮะโอลาฟฮะโอลาฟโอลาฟ
เอ้ยตีเราทำไม
ก็เธอนั่นแหละเราเห็นเธออยู่เบื้องหลังของโอลาฟตัวนี้
เราไม่ได้เราก็แค่ยืน
ชดเลย
เราอยู่แค่ข้างหลังแล้วเราผิดอะไร
เอ้ยเธอพูดไงมันเป็นเสียงของเธอเราจำได้
ไม่ใช่เราไปยืนอยู่ข้างหลังเฉย
แล้วว่ามันต้องอยู่ในซอกหิมะนี่แน่เลยเธอเพราะว่ามันเป็นแบบเนี้ยเขาน่าจะซ่อนไว้ในซอกแน่ๆเลย
หิมะ หิมะ เซอหิมะ
ใช่แล้วเธอดูข้างบนเดี๋ยวเราดูซอกเอง
แม่เราเห็นอะไรบางอย่างอะเธอ
อะไรเหรอ
จะหาทางไปกันเฮ้ยเนี่ย
อึ๊บ โดด อะไรเหรอ
เราเห็นอะไรอยู่ตรงนี้ไม่รู้อ่ะนี่
เฮ้ยอันนี้ไม่รู้
นี่
มันดีที่ไม่รู้
อ้าว
ไม่มีอะไรลงมาทำไม <laughs> ขึ้นไป
เธอไม่ได้มองดีๆหรือเปล่าอาจจะมีอะไรก็ได้
มันไม่มีอะไรโหใสเจ๋วขนาดนั้นทำไมจะมองไม่เห็นเธอไม่รู้เหรอได้ฉี่โอลาฟเนี่ย
นี่ <laughs>
<laughs>
นี่
ไหน
ตามติดติด
ตามมาแล้ว มองข้างล่าง
มองตามตูสิฟะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
เห็นไหม เหมือนมีอะไรอยู่
ใช่ มี โอ้ นี่ไงก็ใช่ไง
เอ อนี่ทำไมเราหาปุ่มไม่เจอวะ
เออ เย้ผ่านแล้วเราเล่นกี่ด่านนะ
โอ้ยไหลโอ้ยไหล
โอ้ยเราเล่นกี่ด่านนะ
เล่น7ด่านเล่น7ด่าน
ด่านที่6แล้วค่ะทุกคน
เล่น8 ก็ได้เพราะว่าด่านหลังๆมันอาจจะยากเล่น8ละกันนั่นเนี่ย
โอ้
<coughs>
โห
เฮ้ย มีทางลงมา
อุ้ย โอเคต้องไปไหนงั้นเขาดูข้างบนแล้วกันน้องๆรู้จักหวายยังเลย
ตรง เชื่อเราเห็นปุ่มแล้วแหละ อ้าว
อ่าปุ่มปลอม
เออมาดิมา
<laughs> เออหมายถึงว่า เหมือนเขาจะมีความสุขนะกับการโดน ลาวาท่วม
เออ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 
มันก็ต้องอยู่ข้างบนแล้วแหละถ้าข้างล่างเป็นปุ่มปลอมอ่ะแล้วพอไต่ลาวาขึ้นไปข้างบนแล้วมันเกาะข้างบนได้ไหม
ไม่มีอะไรให้ปีนเลย
เออนี่ไงปีนขึ้นได้ละโอ้ KNcrazy นี่เก่งจริงเลยอะครับ
ฉันปีนตั้งนานแล้วหย่อน
กำลังปีนป่ายขึ้นมาอยู่
หย่อนเพอเจอร์ได้หย่อน
อ้าวจริงเหรอ อ้าวจริงเหรอหล่อนไอ้
อ๋อตอนนี้ฉันยังไม่ได้ปีนหย่อน
เฮ้ยไม่ใช่อ่ะเจอปุ่มนะแต่ไม่ใช่
เชฟบะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊
เจอปุ่มอีกปุ่มก็ยังไม่ใช่ทำไมต้องหลอกกันด้วย
ดตึ๊ดตึ๊ด เอ้า
โอเคเจอไหมเนี่ยก็มันไม่ใช่เลยทั้งสองปุ่มอ่ะมีสองฝั่งอ่ะเราว่าเรา skip กันดีกว่านะ
อะไร
หาไม่เจออ่ะเขาสงสัยอยู่มุมนึงอ่ะแต่ว่าเขากดไม่ถึงอ่ะมันมีอยู่รูนึงอ่ะที่น่าสงสัยอ่ะเดี๋ยวหาก่อนโอเคมาดูตรงนี้หน่อยเนี่ยมีรูอ่ะ
ดูไร
เนี่ยมีรูเยิบ love you เนี่ย
อ้าว
มันไม่เห็นใช่ไหมล่ะแต่มันดูเหมือนมันใช่อ่ะก็เลยไม่แน่ใจ
มันไม่มีไม่ใช่เหรอปุ่มอ่ะ
งั้นเรา skip เถอะเราว่านี้ไม่ได้อ่ะ
โอ้โหไม่มีความพยายามเลยนะ KNK สิ
<laughs> ก็เขาพยายามแล้วเนี่ยมันเจออ่ะเย้เราผ่านด่านแล้วทุกคน
แล้วเหลือ 5อันแล้วนะ
วู้ฮู้5 อันกับอีกกี่ด่านวะเนี่ยอีกตั้ง8ด่าน Oh my gosh
เหมือนหายากหาง่ายขึ้นอ่ะเปลี่ยนด่านแล้วเหมือนหาง่ายขึ้นอ่ะ
<laughs> เออว่ะ เฮ้ยอาจจะง่ายก็ได้ด่านเนี้ยด่านนี้ดูไม่เยอะดีน่าจะหาเจอง่ายกว่า
มีตรงไหนวะ
ใน ด่านที่7เนี่ยนะทุกคนเราจะเจอง่ายขึ้นหรือไม่
เฮ้ย ดูแล้ววะเนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลย
กำลังลุยน้ำอยู่เฮ้ยฉันเจอปุ่ม อ๋อเฮ้ยปุ่มปลอมเฮ้ย
เฟกบอโดเลอร์
<laughs> เนี่ยหาทำให้หาปุ่มปลอมง่ายอะแต่หาปุ่มจริงเนี่ยหายากมาก
ฉันลงลาวาไปทำไมอ่ะ
ก็เขาลงไปดูเผื่อมันมีรูสรุปมันก็ไม่มีรู
แล้วในรูนี้มันไม่มีเหรอ
แต่มันหาไม่เจอจริงๆก็ รูไหน
เนี่ยมันก็ตีได้นะอ๋อ
ก็ไม่มีไงมองแล้วเห็นปะล่ะ
เดี๋ยวนะมีตัวนี้ด้วยเหรอ
ในรูดูแล้วไม่มีอะไรเลย กะจะดูว่าข้างบนมีหรือเปล่าเอ้ยลืมตรงนี้เลยอ่ะไอ้ตรงไฟอ่ะมันปากลัวได้ปะ
ไม่น่าได้นะถ้าลองปีนดู
มันจะซ่อนใต้ลาวาได้เหรอ
มันจะเหมือนมีตรงปลายสุดอะมันจะเหมือน มีช่องอยู่อะ
เฮ้ยตรงนี้ก็ลึกนะที่เรายืน
ใช่ไหม
เออว่ะ
เฮ้ยเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออมีรูอยู่
เห็นปุ๊บแล้ว
กดเลยกดเลยกดเลยโอเคเราเชื่อโอเคทำได้
กดไงวะ
ให้เขาตีไหมเขาต้องกดได้ดิกด กดดิเว้ยเออ เย
เห็นไหม ถูกด้วยเป็น้ไงโอเคฉลาด
มาด่าน8แล้วด่านซิตี้นะคะ
เธอเสกน้ำประเทศหน่อยดิ
ไม่เดี๋ยวมันหายเองเธอเฮ้ยตรงนี้มีน้ำ เอ๊ะนี่มันโง่จริงๆนะ
<sighs>
<laughs> ไม่รูนี้ไม่มีอะไรหรอเอ๊ะไม่มีหรอไม่มีไม่มีอะไรในรูเลย ไม่มีอะไรในรูปูเฮ้ยเฮ้ย ในนี้มีปุ่มกดไปสักหนึ่งที ปุ่มจ้านั่นไง
เฮ้ย ขึ้นได้ว่ะ
ในนี้มีรูดำดำ รูดำดำ
ดูดดีดูดดีดูดำดำอ้าว
เย้
อ้าว
อ้าวเจอแบบงงๆนะทุกคน <laughs> อยู่ในรูนี้
อ้าว
เย้ผ่านแล้ว โอเคโอเคค่ะทุกคนวันนี้เราก็ผ่านไปได้แต่ว่าเราใช้ข้ามไป2ด่านใช่ไหม
ใช่โอเค
skip ไป2ด่าน
ใช่พี่ขวัญ
โอเคอยู
แบบงอ่แงให้จบนะฮะ
ก็มันหายากอะค่ะปัญหาไม่เจอก็เลย skip นะทุกคน <chuckles>
ก็ตามนั้นแหละครับแต่ทำใจนะครับน้องๆจะว่าพี่ก็คิดดีๆนะพี่ไม่ได้เป็นคนมองแงนะ
ครับผมมาพี่ได้เลย
แต่ก็อย่าว่าพี่ขวัญแต่ก็อย่าว่าพี่ขวัญดูเป็นความสนุกนะครับผมแต่ถ้าใครหาเจอก็มาบอกพี่ได้นะว่ามันซ่อนอยู่ตรงไหนนะครับผมส่วนแมปไปหาโหลดเอาเองนะ
ครับผม ครับผม <laughs>
โอเควันนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่พีกับพี่ขวัญด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายลามะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายทุกคนค่ะ
<laughs>